สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อันนี้แอดมาขอหวยลาวนะคะ กับพญาบึ้งนะคะ เห็นเขาบอกว่า ถ้าเห็นรูบึ้งเนาะหันไปทางทิศตะวันออกให้ขอหวยได้นะคะ ที่สนามหน้าบ้านแอดนี่ก็มี2-3รูเลยนะคะ ข้างบ้านอีก เพราะว่าบ้านแอดติดป่านะคะ เห็นเขาบอกพบยากหน่อย แต่ว่าบ้านแอดเพียบเลยนะคะ แต่ว่ามีรูหนึ่งที่ ปากหลุมเขาหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ ก็เลยมาขอดู นั่งรอตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะ อันนี้ก็รอมา2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววที่จะให้เลขเลยนะคะ แอดหย่อนเลขไป0 ถึง 9นะคะ โอ้แอดจะรอไม่ไหวแล้วนะคะ อ่ะรอต่อไป ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ ใครไม่เคยเห็นรูบึ้งหรืออาจจะรูเห็นนี่ค่ะ รูใหญ่มากนะคะ ปกติรูเขาจะปิดนะคะ รูเขาจะปิด แต่วันนี้แอดโชคดีมากนะคะ รูเขาเปิดได้เห็นใยขาวๆไหมคะ เนี่ยคือเขาเพิ่งเปิดออกมานะคะ ปกติรูเขาปิดใยขาวๆไว้เต็มเลย แอดก็นึกว่าเขาจำศีลนะคะ เข้าพรรษาไง อ๋อ แต่มาวันนี้เขาเปิดออกมาแล้วค่ะโอ้รูใหญ่จริงๆค่ะ อันนี้อยู่มานานแล้วค่ะ เป็นสนามหญ้าหน้าบ้านแอดเองนะคะโอ้ยอยู่ตั้งแต่สร้างบ้านเสร็จเลยนะคะ 4-5-6 ปีแล้วอะไม่เคยขอเลยนะคะ อันนี้งวดแรก ขอไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้นั่งรอนานมากเนี่ย ไม่รู้จะยังไงหรือเขาให้ขอตอนกลางคืนก็ แต่แอดก็ไม่สะดวกนะคะ ตอนกลางคืนแอดกลัวงู งูก็เยอะนะคะ <laughs> แอดเลยมาขอตอนกลางวันนี่แหละค่ะ แต่ว่าสงสัยขอไวไปนะคะ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนนี้5 โมงเย็นแล้วยังไม่ออกมาเลย อันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ แอดหาแนวทางหวยลาวนะคะ ไม่เอาหวยไทยเพราะว่าหวยไทยแอดมีในใจแล้วก็เลยจะเอาหวยลาว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าได้ตัวเลขเดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้ดูนะคะ ไม่เคยขอเขาเลยนะคะ ตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยไม่เคยขอเลย นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ